และนี่คือ minecraft แบบปกติ และนี่คือ minecraft แบบเปิดแสงเงา เป็นไงครับ สวยไหมครับทุกคน ว้าว ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ minecraft Bedrock นะครับ หรือว่า minecraft มือถือนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยู่ในเวอร์ชั่น Beta นะครับ หรือว่า minecraft เวอร์ชัน Preview นั่นเองนะครับผม ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่า minecraft นะครับ ที่จะอัปเดตในภายภาคหน้านี้แล้วนะครับ สามารถเปิดแสงเงาภายในตัวเกมได้แล้วนะครับ โดยเราไม่ต้องลง add-on อะไรทั้งสิ้นเลยทุกคน คือเปิดในตัวเกมได้เลยนะครับ แต่ว่ามือถือเนี่ยต้องแรงนิดหนึ่งนะครับผมมือถือต้องแรงนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเค อย่างที่ผู้ชมเห็นนี่นะครับ จะเป็นแสงเงาเนาะนะครับ ที่ผมเปิดนะครับ ที่ผมเปิดใน minecraft Beta เลยนะครับ ผมไม่ได้ลงอะไรเลยนะ อันนี้นะครับ เป็นแสงเงาของในตัวเกมแบบเพียวๆเลยทุกคน ทุกคนดูเงานี่กำลังขยับเห็นปะนี่ครับ แล้วก็ดูเงาของเราเห็นปะนี่เงาเนี่ยนะครับ มันจะปรับเปลี่ยนไปตาม skin ของเราด้วยนะครับ ถ้า skin เราตัวใหญ่ มันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนเห็นปะผมชอบมากเลย คือเงาเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่ามันจะไม่ได้เรียบเขาเรียกว่า 100% เห็นปะมันจะมีพิกเซลอยู่คุณผู้ชมเห็นปะเวลาเราขยับเนี่ยนะครับ มันจะมีพิกเซลอยู่เห็นปะนี่เห็นปะมันจะไม่ได้ตรงตามเงาผมของเราเนี่ย 100% นะครับ เห็นปะมันจะมีแบบพิกเซลอยู่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ ผมมองเลยว่าแบบดีมากเลยอันนี้นะครับ ผมชอบมากนะครับ โอเค คือเงาเนี่ยมันจะตาม skin เราเลยนะครับ skin เราเป็นแบบไหนเงาของเราก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ดูน้ำดูน้ำดูเงาน้ำผู้ชมดูเงาน้ำโอ้สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะไปสอนเข้าร่วม beta นะครับ ใครที่เข้าร่วมไม่เป็นนะครับ แล้วก็จะมาสอนเปิดด้วยว่ามันเปิดยังไงเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตอนเย็นว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นกันดีกว่า นี่ครับ นี่คือตอนเย็นทุกคน โอ้โคตรสวย ดูดิ นะฮะ นี่ครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตก นี่สวยงามมากนะครับ นี่เป็นไง <laughs> ดูแสงนะฮะ ดูแสงกระทบน้ำทุกคน สวยงามจัดสวยงามจริงครับ นี่ นี่ครับนี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าหญ้าหิ่งห้อยนะครับไอ้คือหญ้าหิ่งห้อยเนี่ยนะครับปกติมันจะแบบ เขาเรียกว่าเป็นแสงชัดกว่านี้ใช่ไหมพอเรา นำมาเปิดแสงเงาเนี่ยนะครับเห็นปะดูไอ้ตรงที่เป็นหิ่งห้อยอะครับมันออกเป็นสีขาวๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราปิดไปนะครับ เราจะเห็นไอ้แสงหิ่งห้อยเนี่ยชัดขึ้นนะครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราปิดแสงเงาไปอะเพราะว่าแสงเงาเนี่ยมันทำให้เรา มองเห็นสีขาวได้เขาเรียกว่าได้ชัดขึ้นนะครับพอเรากดเปิดปุ๊บเห็นปะมันก็ได้แบบ เนี่ยสีมันจะแบบปรับเปลี่ยนนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนก็พวกท็อตอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะสว่างขึ้นออก สีออกจะแบบนูแบบนวลๆขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยพวกท็อตอะไรอย่างนี้นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคุณผู้ชมนี่ นะครับบรรยากาศตอนคืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นฝนตกดูแล้วกัน ไป นี่คือบรรยากาศตอนฝนตกครับ ว้าว สวยงามมาก นี่ครับทุกคน เป็นไง นะครับ รอกันมาเนิ่นนานนะ หลังจากที่ <laughs> เขาเคยเอาเข้ามาแล้วตอนแรกมันเราสามารถทำได้เนาะไอ้พวกแสงเงาเนี่ยนะครับใน Minecraft เวอร์ชันเมื่อก่อนแต่ว่า เขาก็ออกไปนะครับน่าจะไปแก้บั๊กนะครับ อันนี้คือฝนตกตอนเขาเรียกว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะ นี่ฝนตกตอนพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับแสงเงามันอาจจะดูบั๊กๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เขากำลังทำอยู่เนาะนะครับกำลังพัฒนานะครับ อาจจะมีแสงบั๊กบางจุดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ผู้ชมเขาจะน่าจะเห็นไปแล้วนะครับตอน เปิดคลิปนะครับ นี่นะครับตอนพระอาทิตย์ขึ้น เป็นไง ดูแสงดิ สวยมาก <laughs> โอเคนะครับ ก็เนี่ยครับเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับถ้าสมมติแบบเรารับไม่ไหวอะไรเงี้ยแบบมือถือแบบไม่ค่อยแรงนะครับเราสามารถปรับได้ด้วยเห็นปะคุณผู้ชม นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนปรับนะครับว่ามันปรับยังไงบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าร่วมเบต้ากันก่อนนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเข้าร่วมเบต้าแบบไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า Let's go โอเคนะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วม Minecraft Beta นะครับอันนี้สำหรับ Android ก่อนนะครับ Android ก็เข้ามาที่ Play Store เลยนะครับแล้วก็เข้ามาในหน้าเกม Minecraft เลยนะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเนี่ยครับกดเข้าร่วมรุ่น Beta อยู่นะครับคุณผู้ชมสามารถกดเข้าได้ตรงนี้เลยนะครับนี่กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เขาถามว่าจะเข้าร่วมไหมนะครับ ก็กดเข้าร่วมไปเลยนะครับสำหรับใครที่จะเข้าร่วมเนาะก็กดไปเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมพอกดเข้าร่วมแล้วนะครับผมก็รอมัน delay ประมาณ 20-30 นาทีนะครับผมมันก็จะทำการเข้าร่วม beta ให้แล้วนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับสำหรับเวอร์ชันในคอมนะครับทำยังไงเนาะก็เข้ามาที่ Minecraft Launcher นะครับ จากนั้นมาที่ Minecraft Bedrock ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นลูกศรนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เราเนี่ยนะครับจะสามารถปรับเปลี่ยนนะไปใช้ของเวอร์ชัน Preview ได้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับผมจากนั้นก็กด Play ได้เลยโอเค เท่านี้เลยครับ ก็จะสามารถเปิดของบนคอมได้แล้วนะครับสำหรับ Minecraft Preview เนาะนี่เลยนะครับ โอเคนะครับ ถามว่าทำไมมาถึงเป็นนะครับฟอนต์แบบนี้นะครับ ผมเนี่ยนะครับได้ลง resource ไว้นะครับ เป็น resource ลบข้อความด้านบนนะครับ นี่ ถ้าสมมติผมมาออกจะเป็นยังไงผู้ชมดูนะครับ นี่ถ้าผมมาออกเนี่ยนะครับผมไอข้อความด้านบนเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นแบบบังหน้าจอเลยนะครับ มันจะดูไม่สวยเนาะผมก็เลยชอบลง resource ปิดไว้นะครับ โอเค แล้วก็เช็คเวอร์ชันด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน 1.11.80.27 หรือยังนะครับ ก็ถ้าใช่ก็คือแสดงว่าอยู่ในเวอร์ชัน Preview เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลงอันนี้ต่อนะครับ <laughs> Resource นะ ก็คือว่าไอเวอร์ชัน Preview เนี่ยผมเอาไว้ทดสอบแสงเงาเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ลง add-on อะไรเยอะเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดแสงเงากันดีกว่าว่ามันเปิดยังไงเนาะโอเค ไปที่สร้างโลกนะครับ ไป จากนั้นไปที่หัวข้อ experiment นะครับ ล่างสุดเลยนะครับ experiment เนาะโอเคนะครับ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยจะเห็นหัวข้อกราฟิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ผู้ชมจะเห็นหัวข้อคำว่า Vibrant Visual นั่นเองนะครับ ผู้ชมกดเปิดได้เลยปึ๊บโอเคนะ กดเปิดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็กดสร้างโลกได้เลยครับปึ๊บนะครับเรียบร้อยครับผม ติดแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ เป็นไงครับผม แสงเงา สวยงามมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เล่นบนคอมเนี่ยนะครับ สามารถกดปุ่มวอลแหวนตรงคีย์บอร์ดได้นะครับ เพื่อทำการปิดเปิดนะครับ เห็นปะนี่นะครับ กดปุ่มวอลแหวนเนาะนะครับ ปุ่มวอลแหวนนะครับทำการกดเปิดปิดแสงเงาได้นะ อันนี้สำหรับใครที่เล่นบนคอมนะครับ โอเคนะ แล้วก็วิธีการตั้งค่าพวกแสงเงาอ่ะสมมติใครเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะสว่างเกิน หรือว่าอาจจะแบบมัวไปอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับกันนะครับ ไปที่หัวข้อวิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเค นะครับ นี่หัวข้อพวกนี้นะครับ เราสามารถปรับได้ สมมติใครที่เครื่องไม่แรงนะครับ เราสามารถปรับตรง performance นี่ได้นะครับ เราลองกดไปดูนะครับปุ๊บ เห็นปะพอเรากดเนี่ยพวก render นะครับ มันก็จะปรับต่ำลงนะครับ พวก shadow quality เนี่ยเขาก็จะปรับเป็น low เป็น low อะไรอย่างนี้นะครับ เห็นปะมันก็จะต่ำลงนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเห็นปะ อันนี้คือสำหรับ performance นะ แบบเครื่องไม่แรงนะครับ มันก็อาจจะแบบดูมัวๆนิดนึงนะทุกคนเห็นปะแสงเงามันจะดูแบบ smooth ขึ้น ดูแบบมัวๆนิดนึง แต่ว่าถ้าใครเครื่องแรง นะครับ ถ้าใครเครื่องแรงก็ ปรับได้นะ ไปที่ custom นะครับ ปรับเองได้เลยนะครับ มาตรงนี้นะครับผม adjust brightness ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยถ้าสมมติเนี่ย ใครเนี่ยเปิดประมาณนี้นะครับ ใครเปิดประมาณนี้นะครับ แสงเนี่ยอาจจะจ้าเกินไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยแสงมันเป็นประมาณเนี้ยนะครับ ให้เราปรับได้นะครับ ให้เราปรับได้ นี่กดตรงนี้นะครับ ปรับเลย แล้วแต่คุณผู้ชมชอบแบบลองปรับดูนะ แต่ว่าผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ มันจะดูไม่สว่างมาก ไม่มืดมากนะครับ มันจะดูแบบ เข้ากับเกมดีอะครับ แล้วก็ตรงนี้ภาพมันยังมัวๆอยู่เนาะคุณผู้ชมก็ ลองปรับดูนะครับ ตั้งค่าแบบที่ตัวเองชอบนะครับShadow Quality เนี่ยผมชอบประมาณ High เนาะนะครับ ประมาณ High ไม่ต้อง Ultra มากประมาณ High ก็พอแล้ว นะครับผม โอเค เมฆเนี่ยนะครับผมจะปรับประมาณ Medium แล้วกันนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมอกนะครับ ผมเป็นพวกหมอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใครอยากได้หมอกหนาก็กดเปิดไปได้เลยเยอะๆ แต่ว่าผมเอาประมาณนี้ ประมาณ low ก็พอแล้วนะครับ หมอก แล้วก็ reflection ก็คือว่า พวกน้ำพวกกระจกอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเขาเรียกว่ามันจะสะท้อนได้ดีขึ้นนะครับ พื้นผิวพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำปรับ High ไปเลยนะครับสำหรับใครที่เครื่องแรงเนาะหรือว่า Ultra ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาอยู่แค่ High ก็พอแล้ว นะครับผม แล้วก็อันนี้ครับจะเป็น bloom นะครับ bloom จะเป็นพวก เวลาเรา มองพวกแสงพระอาทิตย์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเขาเรียกว่า ฟุ้งๆฟุ้งๆอ่ะ นะครับ ฟุ้งๆอ่ะ ผมแนะนำปรับไปสักประมาณ 70-80 ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ไม่ต้องให้มันเวอร์ไปนะครับ มันจะได้ไม่ฟุ้งไปพวกแสงเงาอะไรเงี้ยแสงฟุ้งๆ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวข้อนะครับ upscaling mode ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกมาเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 หัวข้ออีกให้เราเลือกเนาะไอหัวข้อแรกเนี่ย มันจะมีคำว่า TAAU กับ Bilinear นั่นเองนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ภาพแบบคมชัดนะครับ แล้วก็แลกมากับการ lag นิดนึงนะครับ แนะนำ TAAU เนาะ มันจะได้ภาพแบบคมชัดนะครับ เวลาเราเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับ ภาพจะคมชัด นะครับ ส่วน Bilinear เนี่ยนะครับ ภาพก็คมชัดเหมือนกัน แต่ว่าเขาเน้นเฉพาะเครื่องสเปคต่ำเนาะนะครับ ภาพคมชัดแต่ว่าจะออกดูมัวๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมอยากได้เนี่ย ผมอยากได้แบบภาพคมชัดแบบเวลาเราเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลือก TAU ไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ จะได้ภาพแบบคมชัดลื่นไหลนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ resolution นะครับ resolution อันนี้เหมือนจะเป็นการความคมชัดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครอยากได้ความคมชัดก็กดเปิดไปเลยนะครับ สุดเลย โอเค ก็จะได้ภาพมาประมาณนี้นะครับผม ก็ลองไปปรับตั้งค่ากันดู อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ ตามความชอบของผมเนาะนะครับ ก็ใครจะตั้งตามเนี่ยก็ต้องดูสเปคกันดีๆนะครับว่ามันไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ภาพที่ผมตั้งเนาะนี่ครับผู้ชม อันนี้คือภาพที่ผมตั้งนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูน้ำนะครับ ดูความคมชัดของภาพก็ดีกว่าเดิมนะครับ จากที่เราเปิดตอนแรกเมื่อกี้ภาพดูมัวๆเนาะ อันนี้คือภาพแบบดูคมชัดมากนะครับแล้วก็แบบแสงไม่ได้เวอร์ไปนะครับผม นี่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดูว่าเป็นไงปึ๊บ อันนี้คือธรรมดานะ ไม่ได้เปิดนะครับ เห็นปะดูจืดๆไหมแต่ถ้าเราลองเปิดปึ๊บ นี่เป็นไง สวยขึ้น ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับการเปิดแสงเงานะครับใน Minecraft เวอร์ชัน Beta เนาะลองมาทดสอบกันดูได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเจอใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ